สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ อ้าวมาดูน้องน้ำมนต์กินไอติม
ถ้าออก เรามาถามดูก่อน
อ้าวน้องน้ำมนต์จะไปไหนลูก
โอ้ยเนี่ยเขาเขากำลังคุยความลับกัน
อ๋อกำลังคุยความลับอยู่เหรอ
ไม่ได้
อ้าวได้ชมโบมาจากไหนล่ะลูก
เอาไม่ได้เออให้ป้าดาไปเลยลูกเอาไหมให้ป้าดาไหม
อ๋อไม่ไม่ป้าดามีสวนอยู่ป้าดามีต้นมีต้น
ป้าดามีสวน ใครเขาให้มาไม่รู้ไประวังรถ
อ๋อ ส้มโอน่าน่าจะหวานเนาะ น้องน้ำมนต์จะไปเที่ยวไหนเนาะกินไอติมอยู่ โอ้โหลูกน้องเพียบเลยนี่
เรียกน้องครับ
อ๋อไม่ใช่ลูกน้องเหรอลูกเพื่อน
น้อง
อ๋อ
ก็เป็นอาร์มี่น้ำมนต์
เพื่อน เพื่อนแก๊งจำปา เพียบพร้อมที่จะเดินทาง
เช็ดแกโทรศัพท์ของไป เข้าใน
กินไอติมรถไอติมมามารถไอติมมาบอก
เอ๊ะ บอกหน้าโทรศัพท์ปลอมมาไหม
อ๋อยังอยู่ในบ้านอีกเพียบ นี่นะคะพร้อม พร้อมไป
ถามดูมันดิ้นกี่รอบถาม ถ้าเกิดลอง แพ้บอก เลย เลยว่าไม่ไม่มั่นใจเลยว่ะเลย เอ๊ะ
เดี๋ยวกินไอติมเสร็จก็จะพา ขับรถเล่นกัน
กูเลยไม่มั่นใจว่างานมันดิ้นตาเดียว
อ้าวรถมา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 นะคะ
ถ้ากูในประวัติ
หลบรถก่อนเนาะ
เนี่ยตอนที่กูก็
อ้าวกล้วยสุกทำไมบ่มีไผกินนี่ อ้าวมาดูป้าคำใสกินอีหยังเนาะนี่
แต่ว่าจ้างเขาตีน
สั่งเลยเยอะ เดี๋ยวไปเก็บให้สด
อันนี้น่ะสองกิโล
อ้าวกินก๋วยเตี๋ยว
หกสิบบาทเอาห้าสิบบาท มันเหลือแค่นี้ เดี๋ยวก็มาอีก เหลืออยู่
ๆเยอะไม่ต้องกลัว รับร้อยโลก็รับ
สองกระสอบ แอนน่ะ ไปสั่งร้อยหนึ่ง แต่ก็หอบลำไยมาแล้วป่านนี้ยังไม่เห็นเงินมาเลย
ร้อยโลก็รับบอก เอฟ ซี เลย
ร้อยโลก็รับ
มันอย่างนี้เลยเนี่ย
รับ
มีแต่รูปแบบนี้เลยเนี่ย
หนูจะให้เขาทำข้าวเหนียวเปียกลำไย
อืม
แล้วแต่ทำไป
สั่งเลย
กว่าจะสั่งมา
สั่งกระปิ้วสั่งให้เขาขึ้นเลย
สั่งกับปิ้วเลย
โอ๊ยตายแล้ว โควิด
ค่าชุดทุกคนยังไม่จ่าย
อ่าลบก็ดีเลยเนาะ
หก
โอน
โอ้
หกสิบขาย
โอน
บอกหมายเลขบัญชีไปเลยโอนได้
ห้าสิบนะคะลำไยนะคะ
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาตังค์มาเลยห้าร้อยมาโอน
อืม โอ้โอนเลยโอ้โห
เอาโอนห้าร้อยเลย
เอามาเอา
อืม
อ๋อค่าโอนห้าร้อย
โอนสี่ร้อยหกสิบ เฮ้ยเท่าไหร่นะสองโลเท่าไหร่
อะอย่างวะ
สองโล
สองโลก็ห้าสิบ
ห้าสิบบาทแค่นั้น
ห้า
บาท
เอง
สิบบาท
ธรรมดาหกสิบบาท เอาหกสิบบาทเลยค่ะโอนนะ
สองกิโลหกสิบแต่ลดเหลือห้าสิบบาทโอ้ป้าคำใสใจปั้มนะคะ
จะทอนให้เลย
นี่ทอนเลยเตรียมพร้อม
เอาตังค์มาด้วย อ่ะ
เอาร้อยหนึ่งเลย
ลบลบลบนี่เป็นไงอ่ะ
ลบไม่ก็ไม่เป็นอะไรเนี่ยเนาะ
อ๋อลบไม่เป็น โอ้ตกใจ
บวกเป็น
คูณอ่ะ
คูณหารไปงั้นก็ต้องเป็นหมดแหละ
หารเป็นหมด
เจ้าจะโอนเท่าไหร่นะ
ห้าร้อย
โอ้ยจังแม่นโอนหลายเนาะเอาสักสักร้อยหนึ่งไป
โอนห้าร้อยก็ทอนคือคืนสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อย
ลำไย
เออ
ห้าสิบก็จบแต่
ก็อยากได้เงินสดไงใช่ป่ะ
เออ
อันนั้น
หรือไม่มีเงินสดเนี่ย
นั่นโอนมาแล้วนั่น
หรือไม่มีเงินสด
โอนเร็วใช่ปะ
อืมโอนเร็วจัง
โอนก็ช่างเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะตรวจดู
โอนแล้วอ่ะ
โอนอะไรยังไม่รู้รหัสเลย
โอนที่ไหนยังไม่รู้รหัส
โอนไวจัง
ศูนย์เก้าไม่
เดี๋ยว
ยัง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 
โอนร้อยเดียวก็พอทอนสี่สิบบาทน่ะเว้ย
เนาะเนาะ
เออเออ
ออนไลน์เดียวเด้อ
เออ
โอน
โอ้ย
เออ ธนาคารอะไร
โอนร้อยเดียวก็ทอนไปห้าสิบบาทแค่นั้นแหละ
กสิกร
อ่าเอาร้อยเดียวก็ร้อยเดียว
อืม
เบอร์บัญชี
ร้อยเดียวทอนสี่สิบบาทนั่นแหละเงินโอนค่อยไม่ได้ใช้เอา
มามาเบอร์บัญชีเบอร์อะไร
เอออ่าเออดอกจริงว่ะ
เฮ้
โอ้ย
ย
ขึ้นดอกช่อยกูว่า
โอ้
เขายังไม่ได้โอนเลย
ย ยังไม่ขึ้นดอกอีก
ทอนแล้ว
ทอนแล้วยังไม่ได้โอนเลยทอนแล้ว
เบอร์อะไร
ทอนเลยเพราะว่ามั่นใจ
เบอร์เบอร์เบอร์
เบอร์บอกบัญชีเขา
หนึ่งสองศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
นี่นะคะลำไยนะคะ
สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งหนึ่ง
สองห้าเจ็ด
ได้ล้างมือ
สองห้าเจ็ด
นางคำใสหาดดานางคำเลื่อมก็รู้
ถูกไหม ห้าดาไหม
หาด
โอ้อีกหนึ่งไลค์อีกหนึ่งไลค์เป็นสองอีกหนึ่งซับเป็นสองหมื่น
อืม พลาดด่า
โอเคถูกต้องทอนไป
นี่ตอนแล้ว
อ่ะ
แล้ว
ทอนสี่สิบบาทพอจบ
นี่นี่ เสร็จแล้วนะเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วโอ้ยขอบใจมากๆ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้ว
หลักฐาน
เด้อที่เจ้าซื้อให้ค่อย
อันนี้ซื้อเลี้ยงใช่ไหมคะ
ว่าซื้อเลี้ยงครับ
จะตาย
กินเลยครับกินเลยคราวนี้เงินผ่านธนาคารแล้ว
ดูพี่หอมบอกกินเลย
เงินเข้าบัญชีแล้ว
อ้าวก็ให้พรเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พร
กินเลยกินเลย
อ่ะเดี๋ยวจะให้พร
ขอให้นัด
อ่ะเดี๋ยว อืม
คือบริจาคลำไย ให้ให้คนกินแจกลำไยขอให้เจอเงินก็ขอให้ได้ก้อนใหญ่ๆใหญ่ใหญ่
รู้ไหมหนูซื้อเดี๋ยว
เจ๊ใหญ่ใจปั้มถุงหวยงวดที่แล้วใช้ไปหมดเลยงวดนี้จะถูกอีกนี่
ไม่ใช่
เออจะถูกอีก
หนู หนู หนูจะเอาไปไอ้นี่ใส่บาตรพรุ่งนี้เช้า
โอ้
นะ
โอ๊ย
จะกินย่อย
โอ๊ย
ฮะ
หมดได้เอาไป
หนูจะเอาไปใส่บาตรพรุ่งนี้เช้าอดจะ
สาธุสาธุนำสาธุนำ
เออ
อดใจ
สมน้ำหน้า
แต่เราก็ไปขโมยบานปลาไปกินกัน
ต้องขโมยเลยเหรอ
ก็ต้องขโมยอ่ะเจอแยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลูกละห้าร้อยเลย
อ่ะแล้วกัปตันไม่ไม่ซื้อบอก
จนตายแล้ว
กัปตันไม่เหมาบอก
หมดแล้วครับหมดแล้ว
อ๋อหมดแล้ว
เอาเอาจะกินเหรอเอา อืมอืมนี่พี่อ๋อ
อ๋อมันชอบกินลำไยเด้อ
นัดก็ไปช่วยแล้วนัดก็
มันจอดแล้วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้วแหละ
อันนี้คนแก่ไปขึ้นแล้วก็จ้างด้วยนะนะนะจ้างเดี๋ยวมาอีกสามกระสอบนี่
เฮ้ย อ่ะอาจะกินก็เอาเอายกให้ลูกเลยนะ
มาแล้วนั่น ว่าแล้วก็มาแล้วนะ
มาแล้วบอก
อืม
อ๋อลำไยบอก
นั่นมาอีกแล้วลำ
เอาเตลิดไปขายแล้วนั่น น่ะเตลิดไปขายจ้อย
โอ้
โอ้ยมันบ่แม่น
ยมันไม่ใช่
เอาก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่มื้อเที่ยงนี่บอกปลากินน่ะ
อืม
สองหมื่น
ปลา ด
อ่ะเนี่ยซื้อแล้วก็แกะกินสิ
เอ้าเขาจะใส่บาตร
เขาจะไม่เขาจะไม่ใส่บาตร
โอ้โห
โอ้โห
อุตส่าห์มานั่งรอใช่ไหมพี่กัปตัน
ใส่บาตร
ว่าจะชิมสักหน่อย
เอาก่อนไหมไหมเอาก่อนไหมสองกิโลก็ยังมีอยู่นะเดี๋ยวจะเอามาแทน
เอามีอีกเหรอ โอ
มีนะ
อ๋อที่ว่าทีมส้องกิโลแหละซื้อซื้อครึ่งโลนะบะ
คือโลครึ่งโลนั่นแหละ
นั่นแหละ ชิมก่อนนี่
โอ
ทีมกล่องสองกิ้โลแล้ว
ยไม่ให้ชิมแล้ว
แล้วซื้อครึ่งโลปะ
ใช่
<laughs>
ก็เกินไปนะลูกแทนที่จะเอาให้แม่
แต่หวานจริง หวานกรอบเลยนะ
แทนที่จะสนับสนุน
หวานเหรอ
เนื้อแน่นตึ๊บเลยเนี่ย
อ่าเอาเดี๋ยวเอามาสองกิโลเลย
แม่
เนื้อแน่นตึ๊บเลย
หวาน
น่าน
อร่อยเลยเนี่ย
หวานเนื้อเยอะเนาะ
อุ้ยได้ขายแล้ว
ลูกใหญ่ผมว่าที่แล้วเยอะ
เดี๋ยวชิมแล้วก่อน
ไม่ของป้าคำใสนะหวานหวานกว่าเพื่อน
มีการซื้อ
หวาน
หวาน
ก่อนสองกิโล
แล้วก็เนื้อเยอะ
เจี๊ยบเลยเนี่ย
เหรอ
อ่าหวาน
กล้วยอยู่ในรถ
เพราะว่า
แล้วก็เนื้อเยอะ
มันลูกใหญ่เลย
ไอ้นั่นน่ะแกน่ะไก่มันไปนอน ไก่มันนอนอยู่บนต้นไง
อ๋อ
แล้วขี้มันโอ้โหเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเนี่ย
มาได้
มันก็เลยเนื้อเยอะ
กับใจ จัน
หวานมาก
ถ้าปูรังห้องน้ำยิ่งสวยเลย
นั่นนั่นห้องน้ำด้วย
เออ
ห้องน้ำด้วย
โอ้นั่นนะคะมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปเอาเงินมาให้
สองกิโล
นะคะ
สองขวดเลยเนี่ย
อันนี้สองกิโล
น้ำเยอะๆนะ
อยู่หน้ารถ เงินอยู่หน้ารถ
น้ำจะเยอะมาก
จ้า ซิมเลยหวานเจี๊ยบ
แต่หวานแล้วเค็มไหม
อืมเดี๋ยวค่อยชิมก็ได้
อ้า
นี่นะคะกัปตัน
แต่ว่าลูกใหญ่ดีนะ
เอาเมื่อไหร่
กัปตันซื้อแล้ว
หวานนี่แหละ
จะชิมคะพี่
นะคะสอง
หวานตั้งแต่ไหนอ่ะ
กัปตัน
กิโล
อ้วนๆเลย
อ้วนแล้วก็หวาน
ตอนไหนจะชิมคะ
อ๋อ เดี๋ยวก็ชิมครับ อ๋ออาซาเอามาอีกสองกิโลแม่
อ่ะเอาอีกสองกิโล
ครับผม
โอ้
เอานี่ลุงกลับมาแล้วนี่
ทำไมพี่กัปตันจะชิม
อ้าว
ฮะ
เยอะจัง
มาเลี้ยงลำไยเลี้ยงแฟ
รถเขากลับมาแล้วพี่
โอ้ขอบคุณครับลำไยไม่เลี้ยงเลี้ยงกาแฟโอ้
อ่า เอฟ ซี บอกว่าลุงป้าเดินทางมาใกล้จะ
ขอบใจมากๆนะลูกนะ
อ่าเอาสี่
ถึงบ้าน
ช่วยแม่
กิโลหนึ่งร้อยเนาะ
นี่สี่กิโลหนึ่งร้อย
อันนี้เดี๋ยวกินหน้านี้เลย
กาแฟไม่กินเนี่ย
อ๋อไม่
ขอบคุณ
ซื้อ
กินเผ็ด
ครับขอบคุณ
กินตรงนี้เลย
สี่กิโลหนึ่งร้อย
โอ้โห
กาแฟนี่ได้กระป๋องหนึ่ง
บอบอกินกิน
ว้าย
โอ้โห
อะไร
เอาเข้าเรื่องฉันนะฉันไม่กินกาแฟที่จะกิน
คล้ายๆรถลุงมา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
อะไรล่ะใช่ไหมล่ะ
กดให้จ้า
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เฮ้ยทำไมไม่เอา
ก็ร้อยยี่สิบ
แม่ทำไม